สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาในแรนดอมที่ว่านะคะ คนที่จบไปแล้วออกอาการอยากรีเทิร์นกลับมาหาคุณ คนที่จบไปแล้วออกอาการอยากรีเทิร์นกลับมาหาคุณ เดี๋ยวเรามาดูบุคลิกลักษณะของคนคนนี้กัน เขาหรือเธอคนนี้นะคะ คลิปแรนดอมนะคะ สามารถรับชมได้ทุกท่านนะคะ ทุกเพศ ทุกธาตุ ทุกราศี ไม่จำกัดวันเวลาที่คุณมาเจอแรนดอมนี้นะคะ รับชมได้ตลอดค่ะ คนที่จบไปแล้วออกอาการอยากรีเทิร์นมาหาคุณ อืม พลังงานเบื้องต้นนะคะ เดี๋ยวผู้อ่านขอเปิดไพ่ อืม สายดาร์กก็มานะคะวันนี้ เอ๊ยยังไง อืม พลังงานเบื้องต้น คนที่จบไปแล้ว โอ้โห ไพ่เมเจอร์ขึ้นสองใบแล้วนะคะ ออกอาการอยากรีเทิร์นกลับมาหาคุณ อืม พลังงานเบื้องต้นไพ่เมเจอร์ขึ้นสามใบ บุคลิกลักษณะของคนที่คุณจบไปแล้ว พลังงานไพ่อาจเป็น vice versa สลับกันได้นะคะ หมายถึงธาตุกับราศีสลับกันระหว่างคุณกับเขานะ เอ่อ บุคคลที่จบกับคุณไปแล้ว คนคนนี้เป็นชาวธาตุไฟ ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุลม เอ่อ เบื้องต้นนะคะ เป็นคนธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุลม คนคนนี้เป็นชาวราศี มีน ธนู พลังงานนะคะ เอ่อ สาเหตุที่คุณกับเขาจบกันไปเนี่ย มีความขัดแย้งกัน เห็นต่างไม่ลงรอยทะเลาะเบาะแว้ง มีเหตุให้เข้าใจผิด มีเรื่องเข้าใจผิดกัน พวกคุณจบกันแบบเจ็บสุดเลยค่ะ มีพลังงาน Ten of Swords นะ เจ็บสุด คนคนนี้นะคะ สายงานอาจจะเกี่ยวข้องในด้าน ธุรกิจการขนส่ง สายงานด้านการขนส่งด้านการเดินทาง สายงานเกี่ยวข้องกับธุรกิจ กลางคืน คือมีร้านอาหารที่เปิดช่วงกลางคืน หรือว่าทำเกี่ยวกับผับบาร์คาราโอเกะ ประมาณนี้ได้นะคะ อาชีพนะ สายอาชีพของคนคนนี้นะ ที่คุณจบไป เป็นคนที่ชอบเดินทาง เป็นคนที่เก่งในด้านการวางแผน วางแผน วางนโยบาย ออกแบบ เป็นนักคิดนักเขียนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ โปรแกรมเมอร์ เป็นคนที่แบบเจ้าโปรเจกต์ เป็นคนที่เฉลียวฉลาดมากคนหนึ่งเลยค่ะ สติปัญญาดีเฉลียวฉลาด ถึงจะไม่ได้จบสายอาชีพที่คนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ทำมาโดยโดยตรงเนี่ย แต่ก็สามารถที่จะฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้ได้อย่างปฏิภาณไหวพริบดีอะค่ะ คนคนนี้นะ มันมีไพ่ The Magician นะคะ สติปัญญาฉลาดหลักแหลม จอมวางแผนคนหนึ่งเลยค่ะ จอมวางแผนนักวางแผนดีๆเลยค่ะ ฉลาดแบบ แบบมีเล่ห์เหลี่ยม ฉลาดแบบอ่านใจคนได้ด้วยนะคะ คนคนนี้เซนส์แรงนะ เป็นคนมีเซนส์ หรือไม่อย่างนั้นคนคนนี้ก็ชอบในด้านศาสตร์ลึกลับอะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวข้องได้นะคะ มันมีพลังงานของไพ่ The Moon นะ เกี่ยวข้องได้นะไปในทางสายดำอย่างนี้ก็ได้นะคะ ผู้อ่านรู้สึกว่าหน้าไพ่อยากจะสื่อบอก อืม คนที่จบไปแล้วออกอาการอยากรีเทิร์น ธุรกิจแล้วก็งานของคนคนนี้ชีวิตจะต้องเดินทางอยู่ตลอดอะค่ะ หมายถึงว่าถ้าเดินทางแล้วจะได้เงิน ธุรกิจที่จะต้องไปนู่นมานี่อย่างเงี้ย อาจจะไปดูงานต่างสาขาหรือ หรืออาจจะต้องแบบว่ายังไงอะ ชีวิตคนคนนี้จะอยู่กับการเดินทางตลอดเวลาการขนส่ง ค่อนข้างจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ชีวิตเป็นนักเดินทางตัวยง มีพลังงาน สิบ ten of Wands ten of Cup อืม คุณกับเขานี่มีความ มีความต่างกันมากนะคะ ที่เด่นๆเลยด้านอายุนะ ไพ่ขึ้นค่อนข้างชัดว่าคนคนนี้มีความต่างกับคุณ ไม่คุณอ่อนกว่าเขาก็เขาอ่อนกว่าคุณ แต่ผู้อ่านว่า คนคนนี้น่าจะอายุมากกว่าคุณนะ เอ่อ สิบบวกเลยค่ะ สิบบวกบวกขึ้นไปเลยอะ บางเคสนี่ยี่สิบปีได้นะคะ ความห่างด้านอายุนะ ตามพลังงานหน้าไพ่ที่สื่อออกมา ผู้อ่านมั่นใจว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนโสด มันตองสิบเลยค่ะ Ten of Swords Ten of Wands Ten of Cups คนคนนี้น่าจะมีครอบครัวแล้ว หน้าที่การงานก็คือมีภาระความรับผิดชอบสูง เป็นทั้งผู้นำองค์กร ทั้งผู้นำครอบครัว เอ่อ คนคนนี้ ไพ่มันขึ้นโชว์ว่าไม่ใช่คนโสดนะ หรือไม่งั้นคุณ คุณหรือเขาก็ได้นะคะ ทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านอาหารเครื่องดื่ม เป็นไปได้นะคะ มีพลังงาน Six of Swords นะ เอ่อ หรือไม่ก็ธุรกิจเกี่ยวกับ รีสอร์ท เกสต์เฮาส์ บ้านเช่า ห้องเช่า คอนโดให้เช่า เป็นไปได้นะคะ เด่นที่พลังงานเพิ่มเข้ามามีพลังงาน Ace of Cups นะ พลังงานหนึ่งถ้วยเป็นไปได้นะคะ เอ่อ คนคนนี้เป็นคนที่แบกรับอะไรเยอะเลยค่ะในชีวิต ดูแล้วเขาหรือเธอคนนี้ค่อนข้างเหนื่อยนะ เป็นทั้งผู้นำครอบครัว เป็นทั้ง เป็นทั้งผู้นำองค์กร ไพ่ขึ้นค่อนข้างชัดว่า คุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่าคะ เป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะ คนที่จบกับคุณไปแล้วนะคะ ถ้าณปัจจุบันเนี่ย คุณกับเขาไม่ได้ติดต่อกันแล้วนะคะ คนคนนี้กำลังวางแผนอยู่นะ ที่เห็นเขานิ่งๆเงียบๆเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาไม่คิดเรื่องของคุณนะคะ เขาคิดนะ เขาคิดตลอดเวลามันมีไพ่ใบนี้ขึ้นนะคะ ความเฉลียวฉลาด บางทีคุณกับเขาสื่อถึงกันได้นะคะ คุณมีเซนส์ เขามีเซนส์อย่างเงี้ย มีทั้งคู่อย่างเงี้ยได้ มีไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ The Moon เป็นไปได้พลังงานนะ คนคนนี้ชอบในด้านศาสตร์มืดเป็นไปได้นะคะ เป็นคนที่ อืม Ten of Swords The Moon ผู้อ่านไม่อยากอ่านไพ่ไปทำนองนี้เลยอะ แต่ว่าไพ่มันขึ้นโชว์มาอย่างนี้ ผู้อ่านก็ต้องพูดตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะ เอ่อ เขา เขาอยากติดต่อกับคุณมากนะ ขอเปิดไพ่เพิ่มเลยนะคะ เอ่อ ไพ่อยากบอกอยากสื่ออะไรอีกคะ อืม ชัดจริงๆด้วย คนคนนี้มีความเป็นคนที่ฉลาดแบบเจ้าเล่ห์จริงๆค่ะ พลังงาน Seven of Swords ขึ้นมากำกับเพิ่มนะ เขากำลังวางแผนอยู่ค่ะ คนคนนี้รักอิสระสูงมาก เป็นคนไม่ชอบให้คนอื่นมาควบคุม แต่ชอบควบคุมให้คนอื่นอยู่ อยู่ภายใต้ แต่ชอบให้คนอื่นอยู่ภายใต้การควบคุมของตนเอง อ่ะ ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า เป็นพลังงานของคนที่ กุมบังเหียน เป็นพลังงานของคนที่ทุกคนต้องอยู่ในหมากอยู่ในเกมที่เขาหรือเธอกำหนดไว้ อืม คนที่จบไปแล้วออกอาการอยากรีเทิร์น เป็นคนที่คุณคิดอยู่ในใจเนี่ยแหละค่ะ ค่อนข้างชัดเลยอะ่ะ เป็นคนที่คุณมีประเด็นด้วย ทะเลาะกันค่อนข้างรุนแรงนะ สาเหตุการตัดจบเนี่ย หนึ่ง คุณไปอยู่ในภาวะบุคคลที่ สาม สี่ ห้า ของเขา เพราะไพ่ไพ่ขึ้นค่อนข้างชัดว่าคนคนนี้ไม่ใช่คนโสด ผู้อ่านมั่นใจมันขึ้นตองสิบ พลังงานของของคนที่มีความอุดมสมบูรณ์แล้ว ตองสิบ คุณอาจจะไป ไปดีลกับคนที่เขาไม่โสด หรือตัวคุณไม่โสด ก็เป็นไปได้นะคะ ไพ่ถ้าเป็น vice versa นะ หรือ เอ่อ ที่ผ่านมาเนี่ย คุณกับเขาอ่ะทะเลาะกันด้วยเหตุของงาน พวกคุณอาจจะรู้จักกันในสาย เอ่อ เอ่อ ในสาย ที่ต้องดีลกันนะคะ พวกคุณอาจจะเป็นคนที่รู้จักกันในที่ทำงานอย่างเงี้ย แล้วก็มาคบกันมีความสัมพันธ์กัน แล้วก็มีเหตุขัดแย้งหนึ่งเรื่องงาน สองมีบุคคล อื่น มาเป็นประเด็นให้พวกคุณทะเลาะเบาะแว้ง หรือทำให้พวกคุณเข้าใจผิดกัน แล้วมีเหตุการณ์ตัดจบกัน ตัดจบกันแบบไม่สวยอะค่ะ ไม่ ไม่ใช่ว่าคุยกันดีๆ แล้วจบกันนะ จบกันแบบค้างๆคาๆ เขามีพลังงาน Knight of Wands นะคะ พลังงานของการเดินทาง Knight of Wands Knight of Pentacles เอ่อ คนคนนี้กำลังวางแผนนะ กำลังดูสถานการณ์ กำลังคิดอยู่ว่าจะหาวิธี ติดต่อคุณยังไง ถ้าในเคสที่พวกคุณไม่ได้ดีลกันแล้ว ไม่ได้ติดต่อกันแล้ว อาจจะยัง เอ่อ เป็นเพื่อนกันในโซเชียล แต่ว่าไม่ได้มีการทักหาอะไรกันอย่างเงี้ย คนคนนี้มี plan มีความคิด แล้วก็มีการที่อยากจะมา เพราะมันมีพลังงานของอัศวินไม้ อยากเดินทาง แต่ในขณะเดียวกันก็ยัง ยังเหมือนรอดูสถานการณ์นะคะ ดูอะไรหลายๆอย่างเนี่ย คนคนนี้นะ ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะเป็นคนที่ ความคิดเยอะ ความคิดโปรเจกต์ในหัวอะไรอะเยอะ แต่ว่าการ action อะน้อย อ่า คิดสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยาก action แค่ ยี่สิบ อย่างเงี้ย ซึ่งมันน้อยมากอะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนคนนี้จะไม่อยากติดต่อคุณนะ อยากติดต่อคุณมาก บอกเลยพลังงานเนี่ย ตอนนี้มันมีไพ่ Ace of Cups นะคะ แล้วก็มี Four of Pentacles เขายัง เขายังเก็บคุณไว้นะ คือคุณน่ะยัง ยังอยู่ใน ในความทรงจำ ยังอยู่ในห้วงความคิดของเขาอะ หรือไม่อย่างนั้นนะ ผู้อ่าน ผู้อ่านว่าจะไม่อ่านแล้ว แต่มันไพ่ใบนี้ขึ้นน่ะ มัน มันรู้สึกว่ามันจะต้องพูดอะค่ะ อ่า คนคนนี้ค่อนข้างมีความรู้หรือว่าสนใจหรือว่าชอบในเรื่องของศาสตร์มืดนะคะ มันมีไพ่ The Moon นะ มันเป็นไปได้นะว่า คนคนนี้จะไปเกี่ยวข้องกับอะไรที่มันเป็นด้านมืดอะค่ะ เอ่อ วิชาคุณไสยมนต์ดำอะไรอย่างเงี้ย มีความเกี่ยวข้องเป็นไปได้นะ ไพ่ The Moon นี่มัน มันอยู่คู่สิบดาบ หรือไม่งั้นตอนนี้คนคนนี้ก็มีภาวะของความเครียด เจ็บป่วย คิดมากกังวล โดยเฉพาะเรื่องของคุณ เพราะไพ่ The Moon ขึ้นคู่กับไพ่ Ten of Swords คิดมากค่ะ คิด คิดแบบ เอ่อ ตอนแรกอะเหมือน เหมือน เหมือนเขาจะไม่ได้อะไรกับคุณแล้วอย่างเงี้ย แต่พอเวลาพอมันมีระยะห่าง พอมันมีความห่าง พอมันมีความนิ่งเฉยของคุณ เอ่อ มันเลยทำให้คนคนนี้เหมือนสภาวะอาการของเขาอะ ผู้อ่านไม่ ไม่ทราบนะว่าที่ผ่านมาคนคนนี้ทำอะไรไว้กับคุณบ้าง แต่ไพ่ใบแรกของคนคนนี้เป็นห้าไม้ Five of Wands คือพวกคุณขัดแย้งกันอะ มันเป็นไพ่ของความขัดแย้ง เห็นความ ความไม่ลงรอย ความไม่เข้าใจ มันเป็นไพ่ของการทะเลาะเบาะแว้งอะค่ะ มันขึ้นมาใบแรกเลยอะ แล้วมันก็ต่อด้วยไพ่ The Moon นี่มันค่อนข้างชัดว่า ที่ผ่านมาเนี่ย คนคนนี้กับคุณเนี่ยมีประเด็นกันมาหนักมาก เรื่องใหญ่เลยแหละ เป็นประเด็นที่ทำให้ความสัมพันธ์จบ ร้าวฉานยุติหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ณ เวลาเนี่ยมันผู้อ่านรู้สึกว่าตีได้สองประเด็นก็คือว่า คนคนนี้คิดมากเรื่องคุณ ตอนนี้อาจจะเจ็บป่วยอยู่ก็ได้ ถึงขั้น อื ถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลได้นะคะ ถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลแต่ก็ยังรักษาได้นะ แต่ถ้าเป็นในสภาวะด้านความคิดเนี่ย เป็นไปได้ว่าคนคนนี้เครียดเรื่องคุณมากๆนะ หรือไม่อย่างนั้นคนคนนี้ก็เคยอาจไปปรึกษาจิตแพทย์อะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานของไพ่ The Moon นะ คือการไปพบจิตแพทย์เนี่ยไม่ใช่ว่าคุณคุณเป็นคนสติไม่ดีเสมอไปนะคะ มันเหมือนการที่เราได้ไปเอ่อหาเพื่อนคุย เหมือนการได้ระบาย เหมือนการที่เราเล่าอะไรที่เราอึดอัดให้คนที่เราไว้ใจฟังเนี่ย การพบจิตแพทย์ไม่ใช่เรื่องเสียหายนะคะ เป็นเรื่องที่ดีมากด้วย เหมือนเหมือนไปหานักบำบัดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผู้อ่านมองมองในด้านดีนะคะ เอ่อ ก็ประมาณนี้นะคะ ไพ่ทาโร่ขึ้น คนนี้แหละค่ะ คุณ คุณไปนึกในใจเลย <laughs> ถ้าในกรณีขออภัยนะคะ ถ้าในกรณีของคนที่แบบจบกันไม่สวยที่มันตรงกับแรนดอมที่ผู้อ่านอ่านไปนะ ที่ใครเข้ามาชมนะคะ เอ่อ ออกอาการอยากรีเทิร์นชัดอ่ะ มันมีไพ่ Four of Four of Pentacles <coughs> ขออภัยนะคะ ตอนนี้เขามองคุณน่ะ เขามองคุณดีมากเลยนะ เขามองว่าคุณน่ะมีอิสระมาก คุณ no สน no care เขามากเลยตอนเนี้ย มันกลับกลายเป็นเขาพลังงานมันตีกลับ แทนที่คุณจะเป็นฝ่ายเครียดใช่ไหมจากการนิ่งเฉยแต่เปล่าเลยรอบเนี้ยผู้อ่านว่าพวกคุณไปกลับกันมาหลายรอบมันมีพลังงานของ The Temperance นะผู้อ่านว่าพวกคุณน่าจะรักๆเลิกๆกันหลายครั้งแล้วล่ะ แล้วทุกครั้งผู้อ่านผู้อ่านค่อนข้างมั่นใจว่าคุณเป็นฝ่ายที่ต้องทักไปหาก่อน แต่รอบนี้ไม่ใช่ละ รอบนี้รอบนี้ไม่เหมือนทุกครั้งมันเลยมีพลังงานของ The Moon กับ Ten of Swords ขึ้นของเขานะคะ เอ่อกำลังวางแผนค่ะ คุณเตรียมตัวรับมือกับคนที่ฉลาดล้ำได้เลยค่ะ คนคนนี้นะ บางทีตกกลางคืนคุณกับเขาเนี่ย บางทีรู้สึกถึงกันนะ ถ้าใคร เอ่อ ตรงอย่างที่ผู้อ่านพูดอะ คอมเมนต์ในแรนดอมได้นะคะ ผู้อ่านว่าคุณรู้สึกถึงเขาแล้วเขาก็รู้สึกถึงคุณ บางทีอะบางคนอะอาจจะฝันถึงกันเลยก็ได้ พลังงานไพ่มันขึ้นค่อนข้างเด่น มันเป็นไพ่เมเจอร์นะคะ พลังงานค่อนข้างแรงไพ่ใหญ่ ชัดเจนเลยค่ะ คนเก่าๆที่คุณมีประเด็นหนักๆแรงๆมาด้วยเนี่ย ออกอาการอยากรีเทิร์นมาหาคุณแล้วนะคะ เอ่อ ไพ่ Oracle Heart Hidden Secret อยากแนะนำอะไรแรนดอมนี้คะ Oracle ค่ะ Oracle อยากแนะนำอะไรคะ Heart Hidden Secret ตอนนี้คุณดูดีมากเลยนะคะ คุณมีพลังงาน Nine of Pentacles นะ คุณ no สน no care ชัดเลยค่ะ โอ้ไพ่ คนคนนี้ทำอะไรลับหลังคุณมาตลอดเลยนะ ในช่วงเวลาที่คบกันมา พวกคุณคบกันมายาวนานนะคะ พลังงานขึ้นผู้อ่านว่า บางเคสน่าจะสิบปีเลยนะ สิบเดือนสิบปี มันขึ้นตองสิบอะค่ะ ไพ่มันขึ้นใหญ่ อืม คนคนนี้ทำอะไรลับหลังคุณ ทำไม่ดี ลับหลังคุณไว้เยอะนะ หรือไม่งั้นก็พูดถึงคุณลับหลังไม่ดี ถ้าเป็นพลังงานของการที่พูดถึงคนอีกคนนึงลับหลังไม่ดี เขา เมื่อก่อนเขาน่าจะ เขาน่าจะเข้าใจหรือมองคุณผิด หรือมีใครทำให้เขามองคุณในด้านลบก็เป็นไปได้ พวกคุณเลยถึงจุดแตกหักกัน แล้วคุณไม่ทน รอบนี้คือคุณ ผู้อ่านว่าคุณน่ะเป็นคนที่ เป็นคนที่ หันหลังให้เขาก่อนเลย รอบนี้นะคะ ที่ผ่านมาอาจจะเป็นแบบ เอ่อ เขางอนแล้วคุณไปง้ออะไรอย่างเงี้ย แต่รอบนี้ไม่ รอบนี้คุณ คุณ คุณมองแล้วถึงจะงอนจะโกรธจะอะไรยังไง คือคุณ คุณขาดอะค่ะ คุณ คุณสะบั้นเลยรอบเนี้ย มันเหมือนคุณต้องเจออะไรหนักๆมาอยู่เรื่อยๆ บ่อยๆ ซ้ำๆเดิมๆอะ มันเลยทำให้พลังงานของคุณก็คือว่า หยุด พอ จบ สั้นๆ ไม่ต้องอธิบาย อืม คนคนนี้ปกปิดซ่อนเร้นคุณจริงๆด้วย คนคนนี้มีความลับเยอะนะคะ ในช่วงเวลาที่พวกคุณดิวกัน มีสถานะเป็นคนรักเป็นแฟนเป็นอะไรเนี่ย คนคนนี้ ค่อนข้างจะปกปิด ปิดบังซ่อนเร้นทุกเรื่องเลยค่ะ ชีวิตส่วนตัวหรืออะไรของเขาเนี่ย ด้านไหนที่เขาไม่ต้องการให้คุณรู้ คนคนนี้จะไม่เปิดเผยเลย จะดูมีลับลมคมใน ซึ่งผู้อ่านรู้สึกได้ว่าคุณก็รู้ คุณก็รู้สึกเวลาที่อยู่กับเขาว่าคนคนนี้มีความลับกับคุณตลอดเวลา อืม มันเลยทำให้คุณมีสภาวะของการที่ต้องเดินออกมา ฉันไม่เอา ฉันพอละ จะ จะรักแค่ไหน จะรู้สึกดีแค่ไหน จะใช่แค่ไหนก็ถ้ามันอยู่แล้วมันเจ็บ ก็ไม่อยู่ คุณเลือก คุณเลือกที่จะเดินออกมาจากจุดจุดนั้นที่มันทำให้คุณรู้สึกแย่ ที่มันไม่ได้เพิ่มพลังงานด้านบวกให้คุณ ที่มันทำให้คุณมีแต่พลังงานด้านลบ คุณก็เลยมีสภาวะของคนที่แบบ โอเค ฉันไม่อยู่กับ ปัญหาตรงนี้ ฉันไม่อยู่กับความวุ่นวายตรงนี้และในเมื่อฉันเต็มที่ ฉันให้ใจ ฉันให้ทุกอย่าง เท่าที่คนคนหนึ่งจะให้คนคนหนึ่งได้ ในเมื่อสิ่งที่ฉันให้ไปและฉันได้ตอบแทนกลับมาแบบนี้ งั้นฉันพอ อันนี้คือพลังงาน ของแรนดอมนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะ เอ่อ สำหรับแรนดอมนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ผู้อ่านขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมแรนดอมนะ โชคดีมีความสุข สุขภาพดีแข็งแรงร่ำรวย แล้วพบกันใหม่แรนดอมหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ